การตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนอกจากทำให้ผู้บริโภคนั้นมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมก็ต้องมีการปรับตัวให้ทันต่อกระแสความเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยเฉพาะการเลือกใช้วัตถุดิบให้คุ้มค่า เช่นการวิจัยและพัฒนาเส้นใยธรรมชาติ จากของเหลือทิ้งทางการเกษตรนะคะ ซึ่งได้ต่อยอดมาสู่การใช้งานในอุตสาหกรรมสิ่งทอเทคนิคทางด้านยานยนต์และก่อสร้างค่ะ ติดตามจากทันเทคค่ะ
หลังจากที่นักวิจัยจากหลายสถาบันได้มุ่งพัฒนาและปรับปรุงเส้นใย โดยสกัดแยกเซลลูโลสจากส่วนต่างๆของพืชที่เหลือใช้ทางการเกษตร นำมาผ่านกระบวนการทางเคมี และกระบวนการผลิตเส้นใยจนประสบความสำเร็จ สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ ก็มีแนวทางที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการใช้วัตถุดิบภาคการเกษตร โดยนอกจากการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อถ่ายทอดสู่ผู้ประกอบการ ยังตั้งใจให้ผลงานเป็นต้นแบบสินค้าสิ่งทอที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
คือหลังจากที่ได้เส้นใยมาแล้วจากวัสดุเหลือทิ้งทางเกษตร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสับปะรดในเรื่องของตาลนะคะแล้วก็หรือเรื่องของหมาก เรื่องของกัญชงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็เอามา เข้ากระบวนการนะคะเพื่อที่จะเอา ทำผลิตภัณฑ์ที่เอาไปทดแทนสิ่งที่มีอยู่แล้วนะ
นอกจากการพัฒนาของเสียหรือของเหลือใช้จากการเกษตรเป็นเส้นใยธรรมชาติเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอสำหรับสวมใส่แล้วค่ะ เส้นใยต้นแบบเหล่านี้ค่ะยังสามารถนำไปวิจัยต่อยอดเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอเทคนิคในด้านอื่นๆได้ โดยเริ่มจากการวิจัยสร้างต้นแบบของสินค้า และพัฒนาต่อยอดไปสู่เชิงพาณิชย์ค่ะ แม้จะยังไม่ได้มีการวิจัยต่อยอดไปสู่ชิ้นงานจริง แต่การศึกษาที่พบว่ากาบและขุยมะพร้าว ใบสับปะรด เปลือกลูกตาลและเปลือกหมาก มีส่วนประกอบของเส้นใยจำนวนมาก นักวิจัยจึงเห็นแนวทางของการพัฒนาเส้นใยธรรมชาติ โดยมีแนวคิดที่จะทดลองนำเส้นใยเหลือทิ้งมาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นบุภายในรถ หมวกกันกระแทก หรือแม้แต่เหล็กไม้ที่มีความแข็งแรงสูงทนต่อแสงและอุณหภูมิ
พอผ่าเอาจาวตาลออกไป ส่วนที่มีเส้นใยติดอยู่ที่กะลาเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ ดังนั้นเนี่ยแนวความคิดเนี่ยเราก็เลยจะเอาตัวเส้นใยเนี่ยจากตาลเนี่ยนะครับเอามาใช้ประโยชน์ก็คือทำเป็น technical textile ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยจากการที่เราดูคุณสมบัติของเส้นใยเนี่ยมันเป็นเส้นใยที่ลักษณะภาคความยาวมันเนี่ยจะมีรูกลวง ซึ่งเส้นใยที่มีรูกลวงเนี่ยมัน มันก็คือสามารถที่จะกักเก็บความร้อนได้อะไรได้ ดังนั้นเนี่ยแนวความคิดเนี่ยเราก็เลยจะเอาเส้นใยจากตาลเนี่ยเอามาทำเป็นพวก thermal insulation หรือว่าเป็นพวกตัวฉนวนกักเก็บความร้อน
โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้วัตถุดิบภาคการเกษตรด้วยการพัฒนาเส้นใยธรรมชาติสู่ภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอ ไม่ใช่แค่การวิจัยเพื่อสร้างต้นแบบสินค้า แต่ยังต้องการให้นักออกแบบและดีไซเนอร์ได้สร้างสรรค์ผลงานอย่างมีคุณค่า ภายใต้ข้อจำกัดของการใช้วัตถุดิบอย่างคุ้มค่าที่สุด สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ไทย PBS รายงาน